สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโสจ้าวันนี้มาเฮ็ดอ่าแกงเขาเอิ้นหยังก็แกงป่าไก่พี่น้อง แกงป่าไก่เอาน้ำมันลงไปผัดนะจ๊ะแล้วก็พริกแกงพริกแกงอันพริกแกงนี่ข่อยมันบ่เผ็ดข่อยก็เลยตำบักพริกใส่อีกพี่น้องข่อยตำบักพริกใส่เพิ่มลงไปอีกเออตำพริกลงไปแล้วก็ผัดพอหอมๆน้ำมันกับพริกก็กระเด็นกระดอนกระจายนะจ๊ะใส่กล้องจ้ะใส่ไก่ลงไปพี่น้องไก่บ่เผ็ดหลายดอกเฮ็ดขาเดียวเฮ็ดขาโต้ยขาเดียวขนาดนี้เรือนข่อยก็กินบ่เบิดเดะข่อยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปหลายๆก็อ้าวกินไม่หมดใส่ตู้เย็นอัดแข็งอัดแข็งไว้พี่น้องเตรียมอาญะอยู่กับข้าวเพราะว่าอันเฮาก็เฮ็ดเพจเกี่ยวกับแนวกินเนาะบัดนี้พอเฮ็ดไปหลายๆบ่มีผู้ใดกินซอยข่อย <laughs> ข่อยก็นั่งเอามาเก็บกินมื้อนี้เพื่อสิได้คลิปเพื่อสิคิดคลิปออกแต่ละมื้อแต่ละเว็นเด้อพี่น้องเสียดายกับข้าวเก่านะเออก็ว่ากันไปผัดผัดแล้วก็ใส่อันผัดไก่ให้มันสุกอะพี่น้องแล้วก็ใส่เติมน้ำแหน่จักหน่อยกระทะมันแห้งมัน <laughs> ข้างบ้านเขาเจ้านั่งจามอะชิวอะชิว <laughs> ข่อยผัดพริกกับไก่ใส่กันข้างบ้านเขาเจ้าจามพี่น้องเพิ่นจามอะชิวอะชิวอยู่เกรงใจเพิ่นก็เลยเติมน้ำลงไปแหน่จักหน่อยเออที่โตนเขาเจ้าอันกลิ่นมันออกเนาะกลิ่นมันนั่นบัดทีนี้ก็ใส่เครื่องลงไปมีกระชายใบมะกรูดแล้วก็บักพริกเนาะบักพริกสีสามสีนะพี่น้องพริกแดงเหลืองเขียวอิหยังนั่นผัดลงไปให้มันหอมๆใส่กระชายลงไปแล้วก็จะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะพี่น้องเนาะอันข้างบ้านข้างบ้านก็จาม <laughs> ข่อยเฮ็ดไปข่อยก็จามเพราะข่อยเขาเจ้าก็จามเพราะเขาเจ้าว่าข่อยละอยากหัวอันบ้านข่อยมันบ่แม่นแบบครัวครัวปิดเนาะพี่น้องมันเป็นครัวเปิดน่ะกลิ่นมันก็ออกเขาเจ้าก็ล้างถ้วยอยู่ข้างบ้านข่อยเขาเจ้าจามว่าซั่นนี่ <laughs> เกรงใจเพิ่นอยู่เดะเออก็บ่เป็นหยังดอกโดนๆมื้อละเที่ยเฮ็ดแนวกินก็ได้บ่ได้เฮ็ดดู๋เอาลูกเต้าบ่ค่อยอันนี้ก็ปรุงตามสูตรอันอาหารไทยอะจ้ะน้ำมันหอยฝาเขียวอ่าแล้วก็อะไรนะอันถั่วเหลืองอิหยังนั่นนะเออก็ใส่ลงไปแล้วก็ผงเอลซ่ารสดีน้ำตรงน้ำตาลก็ว่ากันไปปรุงลงไปพี่น้องแซ่บคือกันสูตรนี้บ่ใส่ครบทุกอย่างก็แซ่บนัวไม่กลัวใครนะจ๊ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสูตรข่อยก็สิใส่จั่งซี้ล่ะส่ำนี้แหละบ่ได้หยังหลายดอกนอกจากเราซื้อผักซื้อหญ้ามานั่นเนาะพี่น้องป้องปายอันข่อยก็ฝากกดไลก์กดแชร์เบิ่งคลิปให้ข่อยให้มันจบแหน่เด้อพี่น้องเด้อข่อยสิได้มีรายได้ในการทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็จักสิไปเฮ็ดหยังอายุข่อยก็หลายแล้วบ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดหยังจ้าก็เฮ็ดอันคลิปนี่ล่ะเพราะว่าถ้าเจ้าของถนัดคือการทำกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวก็เจ้าของถนัดเราก็เฮ็ดตามที่เราถนัดนี่ล่ะเออเป็นอุปนิสัยของเราในการทำกับข้าวเราชอบเนาะพี่น้องเนาะเรามักเฮ็ดแนวกินข่อยนี่มักได้เฮ็ดมื้อละสามสี่อย่างข่อยก็มักเออบัดทีนี้ก็เปลี่ยนใส่หม้อเอากระทะไปล้างเปลี่ยนใส่หม้อน้อยจ้า พุ่นละมื้อแลงสากลับมาก็มากิน กินบ่เบิดดอกข่อยผู้เดียวนี่ลูกข่อยบ่ได้กินนำเด้กับข้าวเมนูนี่ ลูกข่อยซื้อหมูทอดซื้อมาสองขีดกะเช้าเที่ยงแล้วก็กินชูชีแล้วนั่นก็พอแล้วจ้ะ ซื้อขนมปังมาก็นั่งก็พากันกินแล้วก็แค่นั้นแหละ นี่คือกับข้าวพ่อกับแม่ มื้อใดพ่อบ่อยู่แม่กินผู้เดียวจ้าโซโล่ผู้เดียวแล้วกินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นค่ะฟิตจ้ะ เออ ก็เป็นกับข้าวแช่แข็ง อันฝากพี่น้องกดและไลค์กดแชร์ให้ข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เมนูก็แกงป่าไก่นะคะสี